ยาเสพติดถือเป็นปัญหาของประเทศไทยมาอย่างยาวนาน รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ได้ให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหายาเสพติด ที่ทุกฝ่ายต้องร่วมกันบูรณาการแก้ไข โดยได้กำหนดเป็นยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ด้านความมั่นคง โดยสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด หรือปปส. เดินหน้ามาตรการด้านการป้องกัน และปราบปรามยาเสพติดมาอย่างต่อเนื่อง มุ่งเน้นการจับกุมขยายผลตัวการสำคัญ และนำไปสู่การขยายผลยึดทรัพย์สิน เพื่อเป็นการทำลายเครือข่ายค้ายาเสพติดให้หมดสิ้นไป ขณะเดียวกัน รัฐบาลได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดแห่งชาติ หรือ สอปส. ที่มีนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธาน ดำเนินงานในรูปแบบบูรณาการประสานความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ดึงธนาคาร สถาบันการเงิน พร้อมตั้งคณะทำงาน 16 ชุด และเปิดปฏิบัติการพาลีปราบยา เพื่อตามติดเส้นทางการเงินผู้ค้ายาเสพติดอย่างเต็มรูปแบบ โดยระยะเวลาการทำงาน 3 เดือน ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 ถึงสิ้นเดือนธันวาคม 2563 สามารถดำเนินการจับกุมขยายผลยึดทรัพย์เครือข่ายยาเสพติดได้จำนวน 1,987 ล้านบาท พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ยังให้ความสำคัญและมอบนโยบายในที่ประชุม สอปส. โดยเน้น 3 เรื่องหลัก ดังนี้ 1. การพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถ 2. เตรียมความพร้อมของเครื่องมือและเทคโนโลยีให้เท่าทันผู้ค้ายาเสพติด 3. การปรับปรุงกฎระเบียบข้อกฎหมายต่างๆ ให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับสภาวะปัจจุบัน และได้กำหนดชัดเจนว่าปี 2564 นี้ รัฐบาลต้องอายัดทรัพย์สินเครือข่ายยาเสพติดให้ได้ รวมมูลค่า 6,000 ล้านบาท พร้อมกันนี้ การปฏิบัติการยึดทรัพย์ตัดวงจรยาเสพติด ได้บูรณาการการทำงานไปสู่ระดับจังหวัด โดยมีผู้ราชการจังหวัดเป็นผู้รับผิดชอบ มีการกำหนดจังหวัดออกเป็น 3 ขนาด เพื่อตัดเส้นทางการเงินผู้ค้ายาเสพติดดังนี้ ขนาดใหญ่จำนวน 27 จังหวัด กำหนดเป้าหมายมูลค่าการยึดทรัพย์สินเครือข่ายยาเสพติดให้ได้จังหวัดละ 90 ล้านบาท รวมมูลค่าทั้งสิ้น 2,430 ล้านบาท ขนาดกลางจำนวน 31 จังหวัด กำหนดเป้าหมายมูลค่าการยึดทรัพย์สินเครือข่ายยาเสพติดให้ได้จังหวัดละ 70 ล้านบาท รวมมูลค่าทั้งสิ้น 2,170 ล้านบาท ขนาดเล็กจำนวน 18 จังหวัด กำหนดเป้าหมายมูลค่าการยึดทรัพย์สินเครือข่ายยาเสพติดให้ได้จังหวัดละ 50 ล้านบาท รวมมูลค่าทั้งสิ้น 900 ล้านบาท แต่การป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ปปส. ยังคงทำงานอย่างเข้มข้น โดยได้ศึกษาเส้นทางลำเลียงยาเสพติดตามแนวชายแดนเข้าสู่ประเทศไทย การป้องกัน สอดส่อง การจับกุมยังคงทำอย่างต่อเนื่อง เพื่อหวังให้ยาเสพติดเข้าประเทศไทยให้น้อยที่สุด การป้องกันปราบปรามยาเสพติดต้องทำทั้งระบบเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการตัดวงจร และทำลายผู้อยู่เบื้องหลังเครือข่ายยาเสพติด เพื่อสังคมไทยมีความปลอดภัยจากปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนต่อไป